ดวงใจของฉัน สงบเฝ้าคอยพระองค์ ความรอดที่มาจากพระองค์ศีลาความจริงป้องประการมั่นคงนิ รันดร์ คือองค์พระผู้เป็นเจ้า ข้าไว้วางใจ ในความรักพระองค์ ด้วยพระนาม องค์พระเยซูคริสต์ เพราะความรักมั่นคงของพระองค์ ข้าจึงวางใจ ข้าจึงรอคอยพระองค์ข้าจึงชูมือต่อพระนาม พระเจ้ายิ่งใหญ่ ทรงเป็นที่ลี้ภัยเดียว ดวงใจของฉัน สงบเฝ้าคอยพระองค์ ความรอดที่มาจากพระองค์ศีลาความจริงป้องประการมั่นคงนิ รันดร์ คือองค์พระผู้เป็นเจ้า ข้าไว้วางใจ ในความรักพระองค์ ด้วยพระนาม องค์พระเยซูคริสต์ เพราะความรักมั่นคงของพระองค์ ข้าจึงวางใจ ข้าจึงรอคอยพระองค์ข้าจึงชูมือต่อพระนาม พระเจ้ายิ่งใหญ่ ทรงเป็นที่ลี้ภัยเพราะความรักมั่นคงของพระองค์ ข้าจึงวางใจ ข้าจึ จึงรอคอยพระองค์ข้าจึงชูมือต่อพระนาม พระเจ้ายิ่งใหญ่ ทรงเป็นที่ลี้ภัยเดียว
ข้าแต่พระบิดาแห่งข้าพระองค์ทั้งหลาย ผู้ทรงสถิตในสวรรค์ ขอให้พระนามของพระองค์เป็นที่เคารพสักการะ ขอให้แผ่นดินของพระองค์มาตั้งอยู่ ขอให้เป็นไปตามน้ำพระทัยของพระองค์ ในสวรรค์เป็นอย่างไร ก็ให้เป็นไปอย่างนั้นในแผ่นดินโลก ขอทรงโปรดประทานอาหารประจำวันแก่ข้าพระองค์ทั้งหลายในการวันนี้ และขอทรงโปรดยก บาปผิดของข้าพระองค์เหมือนข้าพระองค์ยกโทษผู้ที่ทำผิดต่อข้าพระองค์นั้น และขออย่านำข้าพระองค์เข้าไปในการทดลอง แต่ขอให้ข้าพระองค์พ้นจากซึ่งชั่วร้าย เหตุว่าราชอำนาจและฤทธิเดชและพระสิริเป็นของพระองค์สืบๆไปเป็นนิจอาเมน สวัสดีครับ ขอบคุณพระเจ้าสำหรับพระคุณความรักมั่นคงของพระองค์ที่ทรงดำรงอยู่ในชีวิตของเราทั้งหลายและการทรงนำที่มาจากพระเจ้าที่ให้ผมได้มีโอกาสแบ่งปันกับพี่น้องอีกครั้งหนึ่งในวันนี้ พี่น้องครับวันนี้ผมจะมาแบ่งปันพระวจนะคำของพระเจ้าซึ่งปรากฏอยู่ในพระธรรมเยเรมีย์บทที่ 18 ข้อที่ 4 ให้เรามาดูพระวจนะคำของพระเจ้าด้วยกันในพระธรรมเยเรมีย์บทที่ 18 ข้อที่ 4 ซึ่งได้บันทึกไว้อย่างนี้ว่าและภาชนะดินซึ่งกำลังทำอยู่นั้นเสียอยู่ในมือของช่างหม้อเขาจึงปั้นใหม่ให้เป็นภาชนะอีก ลูกหนึ่งตามที่เขาเห็นว่าควรทำให้เราร่วมใจกันอธิษฐานครับ ข้าแต่พระเจ้าสรรเสริญพระคุณความรักมั่นคงของพระองค์พระเจ้าผู้ทรงยิ่งใหญ่ครอบครองอยู่เหนือฟ้าสวรรค์และแผ่นดินโลกสำแดงความรักให้แก่มนุษย์ทุกคนผ่านทางพระเยซูคริสต์และเราทั้งหลายนั้นได้รับความรอดผ่านทางพระองค์เมื่อเราเชื่อและวางใจในพระองค์พระองค์เจ้าข้าเวลานี้ขอพระองค์ทรงเปิดหูตาใจไฟวิญญาณของเราทั้งหลายที่เราทั้งหลายจะเข้าใจพระวจนะคำของพระองค์ครับพระองค์อธิษฐานทูลขอในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน พี่น้องครับให้เรามาดูอีกครั้งหนึ่งในพระธรรมเยเรมีย์บทที่ 18 ข้อที่ 4 พระธรรมเยเรมีย์บทที่ 18 ข้อที่ 4 ซึ่งได้บันทึกไว้อย่างนี้ว่าและภาชนะดินซึ่งกำลังทำนั้นเสียอยู่ในมือของช่างหม้อเขาจึงปั้นใหม่ให้เป็นภาชนะอีกลูกหนึ่งตามที่เขาเห็นว่าควรทำ พี่น้องครับในช่วงอาทิตย์ที่ผ่านมาแท้ที่จริงแล้วผมต้อง อัดวิดีโอแบ่งปันอย่างนี้ให้กับพี่น้องในทุกๆอาทิตย์ แล้วก็อาทิตย์ที่แล้วก็เป็นอาทิตย์ที่รู้สึกว่ายุ่งพอสมควรทำให้ผมไม่สามารถในการที่จะอัดวิดีโอได้ เหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นจากการที่มีช่วงเวลาสั้นๆในช่วงเวลาสั้นๆไม่กี่วันมีทั้งความชื่นชมยินดีและในขณะเดียวกันก็มีความเสียใจเกิดขึ้นด้วยเพราะว่าในช่วงเวลาแค่ 2-3 วันวันหนึ่งเราได้ไปร่วมแสดงความยินดีกับงานแต่งงานงานสมรสใช่ไหมครับการมีครอบครัวใหม่ของผู้เชื่อเราไปร่วมแสดงความชื่นชมยินดีและกลับมาที่เชียงใหม่และเมื่อกลับมาถึงเชียงใหม่เช้าอีกวันหนึ่งก็มีการติดต่อมาจากที่บ้านบอกว่าญาติที่เรารู้จักคนที่เรารักนั้นได้เสียไปเราก็ต้องกลับไปแล้วก็แสดงความเสียใจกับครอบครัวผู้ที่มีคนที่รักนั้นจากไปพี่น้องครับดังนั้นในโลกนี้มีบางสิ่งบางอย่างที่เราไม่สามารถที่จะกำหนดได้ด้วยตัวเองมีบางสิ่งบางอย่างที่เราไม่สามารถรู้ได้เลยว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับเราแต่เราผู้เชื่อในพระเจ้าเรายังมีความหวังใจอยู่เสมอและเรามีความเชื่ออยู่เสมอว่าพระเจ้าทรงสถิตอยู่กับเราและสิ่งที่เราเผชิญนั้นมันเป็นสิ่งที่เราทั้งหลายเรียนรู้ในการที่จะชื่นชมยินดีและเราก็รู้ว่าในโลกนี้เป็นสิ่งที่ไม่ถาวรและความหวังของเราคือแผ่นดินสวรรค์แผ่นดินนิรันดร์ที่พระองค์ทรงจัดเตรียมให้แก่ผู้ที่เชื่อวางใจในพระองค์และพี่น้องครับสถานการณ์ที่เรากำลังเผชิญอยู่ปัจจุบันก็เป็นสิ่งที่เราเกิดความกังวลสภาพเศรษฐกิจการเมืองและสิ่งต่างๆที่เกิดคำถามมากมายว่าสิ่งเหล่านี้จะผ่านพ้นไปเมื่อไหร่ใช่ไหมครับแต่สิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะหนุนใจพี่น้องและเป็นความเชื่อของเราที่มีอยู่ในพระเจ้าก็คือว่าพระเจ้าทรงสถิตอยู่กับเราสิ่งที่เราเผชิญนั้นพระองค์ทรงมีแผนการและเราสามารถเป็นพยานเราสามารถเป็นพระพรกับคนอื่นได้ผ่านสิ่งที่เรากำลังเผชิญแม้ว่าเราจะเผชิญกับสิ่งใดก็ตามเมื่อเราเชื่อและวางใจในพระเจ้าพระเจ้าจะทรงกระทำสิ่งนั้นให้เกิดผลและยิ่งกว่านั้นปัญหาที่คนมองว่าเป็นปัญหาเป็นสิ่งที่ทำให้เขานั้นล้มลงหรือท้อแท้แต่ในมุมมองของเราผู้ที่เชื่อในพระเจ้าปัญหาจะเสริมสร้างให้เราเป็นคนที่เข้มแข็งใช่ไหมครับ พี่น้องครับเรามาดูอีกครั้งหนึ่งในพระธรรมเยเรมีย์บทที่18ข้อที่4เป็นพระพรที่ผมได้รับผ่านทางการฟังมานาประจำวันและอยากจะแบ่งปันไปสู่พี่น้องและหลายคนอาจจะมี โอกาสได้ฟังมานาประจำวันซึ่งเป็นสิ่งที่หนุนใจของเราในทุกๆเช้าในทุกๆวันในการติดตามพระเจ้าและสิ่งเหล่านี้ผมอยากจะเป็นการเน้นย้ำเป็นการเตือนสติหรือเป็นการหนุนใจพี่น้องผ่านสิ่งเหล่านี้เพราะเป็นสิ่งที่ผมได้รับและอยากจะแบ่งปันไปสู่พี่น้องอีกครั้งหนึ่งในพระธรรมเยเรมีย์บทที่18ข้อที่4ในตอนนี้ พี่น้องครับในช่วงที่ผมเรียน ที่มหาลัยในช่วง 8-9 ปีที่ผ่านมาผมได้เรียนที่มหาลัยราชมงคลล้านนาเชียงใหม่และเรียนอยู่ในคณะศิลปกรรมศาสตร์ซึ่งสาขาที่ผมเรียนก็คือสาขาเซรามิกซึ่งเป็นเรียนเรื่องของการปั้นดังนั้นการปั้นการขึ้นรูปของช่างปั้นหม้อผมจึง รู้และเข้าใจดีว่ามันมีขั้นตอนทำอย่างไร การปั้นภาชนะที่มาจากดินที่เราอยู่ในบ้านของเรามันจะเป็นถ้วยจานแจกันหรือของตกแต่งใช่ไหมครับ ที่มาจากดินนั้นล้วนแต่มีวิธีการที่เกิดจากครั้งแรกก็คือการเอาดินที่มีคุณสมบัติในการที่สามารถขึ้นรูปในการเผาที่สามารถทนความร้อนได้ก็เอาดินชนิดนั้นมา บดมารีดมา นวดดินแล้วก็มาขึ้นบนแป้นหมุนแล้วก็ปั้นให้มันเป็นรูปทรงที่เราต้องการได้ แล้วก็เมื่อปั้นเสร็จก็ไปเผาให้เกิดความแข็งแกร่งแล้วก็เมื่อมันแข็งมันแกร่งตามที่เราต้องการแล้วเราจะมาเคลือบและตกแต่งให้มันสวยงามอย่างที่เราต้องการอย่างที่ช่างปั้นอย่างที่ ศิลปะคนที่เป็นศิลปะในการวาดหรือในการตกแต่ง ทำมันให้มัน เกิดขึ้นอย่างที่เขาจินตนาการหรืออย่างที่เขา นักคนที่ช่างปั้นอยากต้องการให้มันเป็นใช่ไหมครับใน วันนี้ก็เช่นเดียวกันพระวจนะคำในพระธรรมเยเรมีนั้นเป็นสิ่งที่พระเจ้ามาบอกให้เยเรมีไปดูช่างปั้นหม้อที่ เมื่อเขาปั้นหม้อหรือปั้นภาชนะ บางอย่างขึ้นมาและก็ดินที่เขากำลังขึ้นรูปนั้นมีการแตกหรือมี การเสียขึ้นมาสิ่งที่ช่างปั้นหม้อกำลังทำนั้นก็คือว่า ภาชนะดินที่เขากำลังอยู่ในมือของช่างปั้นหม้อนั้นเสียอยู่เขาจึงปั้นมันใหม่และเป็นภาชนะอีกลูกหนึ่งตามที่ช่างปั้นเห็นว่ามันสมควรจะเป็น พี่น้องครับนั้นเป็นสิ่งที่พระเจ้ากำลังเปรียบเทียบและเป็นสิ่งที่พระเจ้ากำลังย้ำเตือนให้กับเยเรมีที่บอกต่อในข้อที่5และข้อที่6ที่พระเจ้าบอกว่าพระยาเวห์ตรัสดังนี้แหละว่า พงศ์พันธุ์อิสราเอลเอ๋ยเจ้าอยู่ในมือของเราอย่างดินเหนียวอยู่ในช่างปั้นหม้อเจ้าอยู่ในมือของเราอย่างดินเหนียวที่อยู่ในช่างปั้นหม้อดังนั้นเป็นสิ่งที่ ผมรู้สึก มีความสุขบางอย่างที่เกิดขึ้นเมื่อพระเจ้าบอกว่าพระเจ้าเป็นผู้ปั้นเราเป็นดินเหนียวที่อยู่ในมือของพระเจ้านั่นเป็นสิ่งที่บ่งบอกว่าชีวิตของเรานั้นจะไม่ไร้ความหมายแม้ว่าชีวิตของเรานั้นจะแตกหักแม้ว่าชีวิตของเรานั้นจะล้มเหลวแต่พระเจ้าสามารถปั้นมันขึ้นมาใหม่ได้พี่น้องครับถ้าเรามีความ รู้หรือเรามีประสบการณ์หรือเราเคยเห็นการขึ้นรูปในภาชนะที่เป็นดินใช่ไหมครับเมื่อช่างปั้นกำลังปั้นดิน อาจจะมีบางครั้งที่ดินนั้นมีเขาเรียกว่าเป็นฟองอากาศที่เกิดขึ้นหรือเมื่อขึ้นรูปแล้วดินนั้นมันล้มลงแต่พี่น้องครับดินที่มันล้มลงหรือดินที่มีฟองอากาศหรือดินที่มันแตกตอนที่เราขึ้นรูปนั้นมันไม่เปล่าประโยชน์มันสามารถทำให้เป็นภาชนะอย่างอื่นได้อีกและมันสามารถปั้น ให้เป็นภาชนะอย่างอื่นได้อีกตามที่ช่างปั้นนั้นเห็นสมควรและสิ่งนี้ก็เป็นสิ่งที่พระเจ้ากำลังบอกเยเรมีว่าแม้ว่าชนชาติอิสราเอลจะไปกราบไหว้รูปเคารพแม้ว่าเขาจะแตกหักแต่พระเจ้าจะทำให้รื้อฟื้นชีวิตของเขาใหม่และพระเจ้าจะช่วยกู้ชีวิตของเขาใหม่แม้เขาจะไปเป็นเชลยที่บาบิโลนและพระเจ้าก็สัญญาว่าจะช่วยกู้เขาให้กลับมาแม้ว่าพระราชวังหรือแม้ว่าวิหารของพระเจ้าจะถูกทำลายพระองค์จะใช้บางคนให้ รื้อฟื้นพระวิหารของพระเจ้าขึ้นมาใหม่พี่น้องครับสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ผมรู้สึกว่า เป็นพระพรที่ผมได้รับและอยากจะแบ่งปันไปสู่พี่น้องในการดำเนินชีวิตของเรานั้นเรามีเป้าหมายที่เราจะทำและงานของเราที่เรารับผิดชอบตอนนี้เราอาจจะเจอกับความผิดหวังหรืออดีตที่เกิดขึ้นกับชีวิตของเราอาจจะเป็นอดีตที่ เราไม่อยากจะมองหรือเราไม่อยากจะพูดถึงเป็นอดีตที่ ไม่ได้เป็นที่อยากจะส่งต่อไปยังคน ที่เรารู้จักเป็นอดีตที่รู้สึกว่าเจ็บปวดแต่พี่น้องครับพระเจ้าบอกกับเราในขณะนี้ว่าพระเจ้านั้นเป็นช่างปั้นที่เอาสิ่งที่แตกหักหรือสิ่งที่ล้มเหลวนั้นสามารถทำให้มันเป็นขึ้นมาใหม่ได้พระเจ้าบอกจงเปรียบ ในชีวิตของเรานั้นเป็นเหมือนดินและพระเจ้าเป็นผู้ปั้น และก็ในข้อที่4ที่ผมบอกที่พระคัมภีร์นั้นได้บอกว่าเขาจึงปั้นใหม่ให้เป็นภาชนะอีกรูปหนึ่งตามที่เห็นว่าควรทำพี่น้องครับสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ รู้สึกว่าเรานั้นขอบพระคุณเราชื่นชมยินดีในสิ่งที่พระเจ้าทรงประทานสิ่งนี้ให้กับเรานี่เป็นพระคุณความรักมั่นคงของพระเจ้าที่มีต่อชีวิตของเรา ถ้าสมมติมนุษย์ทั่วไปเห็นสิ่งเรา เห็นชีวิตของเราล้มเหลวหรือชีวิตของเรานั้นแตกหักเขาอาจจะต่อว่าหรือเขาอาจจะมีบางอย่างที่ทำให้เรารู้สึกว่าด้อยค่าในชีวิตของเราแต่สิ่งเหล่านี้สิ่งที่กำลังพระเจ้าบันทึกในพระวจนะคำของพระเจ้าพระเจ้ากำลังหนุนใจเราบางอย่างว่าแม้ว่าชีวิตของเราจะล้มเหลวแม้ว่าชีวิตของเราจะแตกหักแต่พระเจ้าทรงสามารถทำให้ชีวิตของเรามีคุณค่าเป็นเหมือนช่างปั้นที่ขึ้นรูปเป็นภาชนะที่ สวยงามและเป็นภาชนะที่ มันเป็นภาชนะที่มันที่พระเจ้าอยากให้เป็น พี่น้องครับสิ่งที่ผมอยากจะหนุนใจพี่น้องก็คือว่าให้เราเรียนรู้ในการที่จะมอบชีวิตของเราที่เราเป็นดินให้กับพระเจ้าเป็นผู้ปั้นชีวิตของเรา พระเจ้าจะไม่สนใจว่าชีวิตของเราจะแตกหักหรือไม่พระเจ้าจะไม่สนใจว่าอดีตของเราเป็นอย่างไรพระเจ้าจะเป็นคนที่ทำให้มัน สวยงามขึ้นมาใหม่และพระองค์จะทรงปั้นพระองค์จะทรงรื้อฟื้นขึ้นมาใหม่เพราะพระองค์นั้นเป็นผู้ปั้นที่ยอดเยี่ยม พี่น้องครับเราจึงเห็น ในที่บ้านของเราไม่ว่าจะเป็นจานไม่ว่าจะเป็นถ้วยไม่ว่าจะเป็นแจกันที่สวยงามล้วนมาจากฝีมือผู้ปั้นที่ยอดเยี่ยมพี่น้องครับชีวิตของเราก็เช่นเดียวกันอย่าให้เรายึดติดกับสิ่งที่ล้มเหลวเพราะว่าสิ่งที่ล้มเหลวนั้นถ้าเรายึดติดกับมันเราไม่สามารถดำเนินชีวิตไปข้างหน้าได้ แต่จงเรียนรู้ว่าพระเจ้าทรงมี บางสิ่งบางอย่างที่จะบอกเราในผ่านพระเจ้าคำในตอนนี้ก็คือว่าพระเจ้าไม่สนใจว่าเราจะล้มเหลวหรือไม่เพราะว่าพระองค์บอกว่าพระองค์ทรงเป็นผู้ปั้นที่ยอดเยี่ยมเป็นเหมือนภาชนะดินที่เสียแล้วแต่อยู่ในมือของผู้ปั้นและผู้ปั้นสามารถทำให้มันเป็นภาชนะอีกลูกหนึ่งที่เห็นสมควรพี่น้องครับเมื่อชีวิตของเราล้มเหลวแต่เรามีชีวิตที่เรามอบไว้กับพระเจ้าเรากลับใจเรามาหาพระเจ้าและให้พระเจ้า ปั้นชีวิตของเราใหม่ให้พระเจ้าเสริมสร้างชีวิตของเราใหม่ให้พระเจ้านำชีวิตของเราใหม่แน่นอนว่าพระเจ้าจะทำให้ชีวิตของเราสวยงามยิ่งกว่าเดิมและให้ชีวิตของเราเป็นอย่างที่ควรจะเป็นเพราะนั้นถ้าเราอ่านในบทที่18ข้อที่6พระเจ้าจึง บอกผ่านพระวจนะคำของพระองค์บอกว่าพงศ์พันธุ์อิสราเอลเอ๋ยเราจะทำแก่เจ้าอย่างที่ช่างปั้นหม้อนี้ทำไม่ได้หรือ พระยาเวห์ตรัสดังนี้แหละนี่แน่พงศ์พันธุ์อิสราเอลเอ๋ยเจ้าอยู่ในมือของเราอย่างดินเหนียวอยู่ในมือของช่างปั้นหม้อพี่น้องครับสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ผมรู้สึกแล้วรู้สึกว่ามีความสุข ที่อยากจะส่งต่อไปยังพี่น้องพี่น้องครับถ้าเรายอมให้พระเจ้าใช้แม้ว่าเราจะเป็นดินที่แตกหักพระเจ้าสามารถทำให้ สิ่งที่แตกหักนั้นขึ้นมาใหม่และสวยงาม และสามารถใช้กันได้ขอพระเจ้าทรงเสริมกำลังชีวิตของเรา ไม่ว่าอดีตเราจะเป็นอย่างไรไม่ว่าสิ่งที่เรากำลังเผชิญนั้นจะล้มเหลวหรือเป็นอย่างไรสิ่งที่พระเจ้ากำลังบอกกับเราก็คือว่าพระองค์ทรงเป็นช่างปั้นที่ยอดเยี่ยม เมื่อเราเป็นดินที่อยู่ใน ฝีพระหัตถ์ของพระเจ้าพระเจ้าจะทรงปั้นสิ่งนั้น ขึ้นมาใหม่ให้สวยงามและให้เป็น ภาชนะอีกอย่างหนึ่งตามที่มันควรจะ เป็นพี่น้องครับขอพระเจ้าทรงเสริมกำลังชีวิตของเรา อย่าให้เรายึดติดกับสิ่งที่ผ่านพ้นไปจนทำให้เราไม่สามารถไปข้างหน้าได้เพราะว่าพระวจนะคำของพระเจ้าในตอนนี้เป็นสิ่งที่หนุนใจเป็นสิ่งที่ย้ำเตือนและเป็นพระสัญญาของพระเจ้าว่าพระองค์ทรงเป็นผู้ปั้นที่ยอดเยี่ยม และเมื่อเราเป็นดินเรายอมให้พระเจ้าทรงปั้นชีวิตของเราแม้ว่าเราจะแตกหักแม้ว่าเราจะเสียแม้ว่าเราจะล้มเหลวพระเจ้าทรงสามารถปั้นเราเป็นภาชนะอีกอย่างหนึ่งที่ควรจะเป็นและพระเจ้าทรงเป็นช่างฝีมือที่ยอดเยี่ยมและเราสามารถเป็นคนที่สวยงามผ่านฝีพระหัตถ์ของพระเจ้าเช่นเดียวกันเมื่อเรายอมให้พระเจ้าใช้ชีวิตของเรา ขอพระเจ้าทรงเสริมกำลังชีวิตของเราและผมจะจบใน เยเรมีย์บทที่18ข้อที่4อีกครั้งที่ได้พูดไว้อย่างนี้ว่าภาชนะดินซึ่งกำลังทำนั้นเสียอยู่ในมือช่างหม้อแต่อย่างไรก็ตามเขาจึงปั้นใหม่ให้เป็นภาชนะอีกลูกหนึ่งตามที่เขาเห็นว่าควรทำขอพระเจ้าทรงเสริมกำลังชีวิตของเราให้เราร่วมใจกันอธิษฐานครับ ข้าแต่พระเจ้าสรรเสริญพระคุณความรักมั่นคงของพระองค์ขอบคุณพระองค์สำหรับพระสัญญาของพระองค์ที่ทรงมีอยู่ในชีวิตของเราทั้งหลายเราทั้งหลายบางครั้งอาจจะล้มลงบางครั้งอาจจะล้มเหลวบางครั้งอาจจะมีชีวิตที่แตกหักแต่พระองค์เจ้าค่ะเบื้องหลังนั้นเป็นสิ่งที่พระองค์ทรงสัญญาไว้แล้วว่าพระองค์ทรงเป็นช่างปั้นหม้อที่ยอดเยี่ยมเราเป็นภาชนะดินและเราสามารถถูกปั้นขึ้นมาใหม่ตามที่ควรจะเป็นตามที่พระองค์ทรงเห็นควรพระองค์เจ้าค่ะเราฝากมอบชีวิตของเราทั้งหลายและยอมให้พระองค์ทรงเป็นผู้ปั้นแต่งชีวิตของเราเป็นคนที่ทรงใช้ชีวิตของเราให้เกิดผล ตามที่พระองค์ทรงประสงค์ในชีวิตของเราทั้งหลายเราฝากมอบชีวิตของเราไว้ใต้การทรงนำที่มาจากพระองค์อธิษฐานทูลขอในพระนามพระมหาเยซูคริสต์เจ้าอาเมนขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกคนครับสวัสดีครับ